เมนูดีอร่อยวันนี้เราขอนำเสนอเมนู Mango Yogurt Coffee Smoothie ค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราจะทำ Mango Smoothie กันก่อนค่ะ เริ่มจากใส่เนื้อมะม่วง ตามด้วยน้ำเสาวรส น้ำผึ้งและน้ำแข็ง ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเนื้อเนียนละเอียด จากนั้นมาเตรียมแก้วใส่กันค่ะ ใช้ช้อนป้ายโยเกิร์ตรอบๆแก้ว จากนั้นใส่ Mango Smoothie ลงไป นำไปแช่เย็นไว้ก่อน แล้วมาทำชั้นกาแฟกันต่อค่ะ นำกาแฟผสมกับโยเกิร์ต และนมข้นหวาน นำไปปั่นให้ละเอียด นำมาเทลงแก้วที่เราพักไว้ ตกแต่งด้านบนสักหน่อย เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ